นู signature ของร้านนะคะ จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะ จะทำในรูปแบบชามเล็ก ๆนะคะ เพื่อแบบว่าบางคนที่อยากทานหลาย ๆ อย่างเขาจะสามารถทานได้ เริ่มต้นที่ 10 บาทค่ะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวไก่ราดหน้าไก่หมักค่ะ ที่เป็นเมนู 10 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาเจอกับน้องเจ้าขาอีกแล้วค่ะ กับเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีแต่ของแพงไปหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นไข่แต่ที่นี่นะคะ ของถูกมากๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านบารอกัสก๋วยเตี๋ยวโอ่งโรงนาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนิกเจ้าของร้านแล้วนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวน้องเจ้าขาให้นิกเขาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดานะคะ เป็นเจ้าของร้านบารอกัสก๋วยเตี๋ยวโอ่งโรงนา10 บาทค่ะ
นี่ค่ะช่วยแนะนำเมนูหน่อยได้ไหมคะว่ามีเมนูไหนบ้างคะที่แบบส่วนใหญ่คนมาสั่งที่นี่กันนะคะ
ได้ค่ะ เมนู signature ของร้านนะคะ จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะ
อืม
จะทำในรูปแบบชามเล็ก ๆนะคะ เพื่อแบบว่าบางคนที่อยากทานหลาย ๆ อย่างเขาจะสามารถทานได้ เริ่มต้นที่ 10 บาทค่ะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวไก่ราดหน้าไก่หมักค่ะ ที่เป็นเมนู 10 บาทค่ะ
อืมมีหลายเมนูเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่นี้เนี่ยขาย10 บาทเนี่ยเห็นนี้บอกว่าครอบครัวก็มาหลายคนใช่ไหมคะบางทีคือค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยด้วยการที่ที่นี่เนี่ยเขาขาย10 บาทใช่ไหมคะทุกคนก็จะสามารถทานได้เยอะมากขึ้นด้วยอืม
จริงๆอะค่ะจุดเริ่มต้นของที่ร้านนะคะ เกิดจากหนูเองค่ะเป็นคนที่ลำบากมาก่อน แล้วพอเราอยากมีร้านอาหารเล็กๆสักร้านหนึ่ง
อืม
เราเลยมองว่าเราอยากคืนอะไรให้กับชุมชนเรา เราก็มองว่าถ้าเราทำอาหาร และถ้าสามารถทุกคนเข้าถึงได้ แต่ราคาจะต้องไม่แพง แล้วเราจะต้องอยู่ได้ด้วยนะคะ
อืม
เราก็เลยเริ่มทำเป็นก๋วยเตี๋ยว10 บาท เริ่มแรก 6 เดือนแรกยอมรับนะคะ ว่าขาดทุนทุกเดือนค่ะ เพราะว่าในปริมาณที่มันน้อยนะคะ มันเลยทำให้เรายังอยู่ไม่ได้ แต่ณตอนนี้ค่ะ
อืม
มีการแชร์บอกต่อแล้วก็ลูกค้านะคะ ที่ทานไปแล้วก็กลับมาทานซ้ำมันทำให้เรามีปริมาณการขายที่เยอะขึ้นเลยทำให้เราอยู่ได้
อืม โอเคก็ไหนๆนี้บอกมาแล้วมีเมนูที่น่าทานเยอะมากๆเลยเดี๋ยวน้องจะขาไปสั่งเมนูที่นี้บอกกันก่อนเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ปิดแมสหน่อยเนอะ
อืม อันนี้คือเมนูอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อสดค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
แล้วพูดถึง หาก็ขนม ครูนะคะไปเอาผัก
อันนี้นะคะก็คืออาหารหน้าน้องเจ้าขานี้นะคะ อันนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยที่เป็นก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็คือ10 บาทค่ะเพื่อนๆโอ้โหมันจะถูกเกินปุยมุ้ย อันนี้นะคะก็คือ10 บาทนะคะ ส่วนยำนะคะจะเป็น20 บาทหมดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นปูนะคะ เป็นแซลมอนนะคะหอยนะคะ แล้วก็กุ้งโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเนื้อย่างนะคะ ก็เป็น3ไม้20 บาท เมนูที่น้องเจ้าขาสั่งมานะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเตี๋ยวเนื้อนะอู้ดูไก่สิคะเพื่อนๆอู้เยอะมากๆเลยนะเครื่องเขาแน่นค่ะ ส่วนอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ
กินมาแล้วสื่อต่อเจ้าของด้วย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมอันนี้เป็นข้างหน้าน้องเจ้าขานะคะ อันนี้จะเป็นราดหน้าค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะก็คือเย็นตาโฟค่ะ โอ้โห เครื่องแน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวน้องเจ้าขามาลองชิมมันก่อนนะ อันนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เป็นไก่ฉีกนะ เดี๋ยวลองชิมไก่ดู ไก่เขานุ่มนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีแบบเผ็ดหน่อยๆหวานๆเผ็ดๆอร่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเป็นอันนี้มั่ง อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ตัวเนื้อของก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเขาเปื่อยมากๆเลยนะคะนุ่ม อร่อยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเนื้อย่างค่ะเพื่อนๆนี่เนื้อโอ้ น่าทานมากเลยเดี๋ยวเราชิมกันแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มกันก่อนนะคะอยากรู้รสชาติที่แบบเขายังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะ เนื้อเขานุ่มมากๆนะคะแล้วก็มีความหอมๆการย่างของเขาอะ หมักมาดีเลยค่ะ รสชาติจะออกไปทางหวานๆนะ หวานๆเค็มๆนิดๆอร่อยค่ะ ก็อย่างเนื้อนะคะก็คือ3ไม้20นะคะแล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนี่โอ้เพื่อนๆดูสิ โอ้ยน่ากินมากเลย แซ่บค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือลูกชิ้นนะคะแล้วก็ไส้กรอกเนี่ยไม้ละ10นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเริ่มจากลูกชิ้นกันก่อนเลย คืออันนี้เขาย่างแล้วเขาแบบเอาเขาเรียกอะไรซอสราดเลยนะเอาน้ำจิ้มราดแบบฉ่ำๆค่ะไป อร่อยค่ะเพื่อนๆลูกชิ้นเขาน่าจะเป็นลูกชิ้นเอ็นมั้งมันจะมีแบบความหนึบๆหน่อยๆต่อไปค่ะคือไส้กรอกนะโอ้โห ไม้ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า นี่ค่ะเราอย่างที่นี่เนี่ยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด 10 โมงปิด 3 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์นะคะโอเคค่ะแล้วก็อย่างสมมุติว่าอย่างเพื่อนๆที่เขาแบบบางคนเขาอาจจะยังไม่รู้ทางเนาะอยากจะมาที่ร้านนี่สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
เพจบารอกัสก๋วยเตี๋ยวโอ่งโรงนา10 บาทนะคะ หรือเข้าไปที่ Google Map ก็ได้ค่ะ จะมีแผนที่บอกทางมาทางนี้เลย
โอเค
หรือถ้าสมมติว่าใครอยากโทรมาสอบถาม อยากจองโต๊ะหรือว่าอยากจะพาแบบเป็นกรุ๊ปอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0637867740 ค่ะ
น้องเจ้าขานะคะก็ขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากมาที่นี่นะเดี๋ยวน้องเจ้าขาใส่ลิงก์ Google Map ไว้ใต้คลิปนะคะและสิ่งสำคัญนะคะน้องเจ้าขาก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะให้มาที่นี่กันนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยทั้งถูกคุ้มนะคะแล้วก็ดีมากๆนะคะและสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกเพื่อนๆก็คือที่นี่นะคะของกินเขาหลากหลายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าน้องเจ้าขานะคะที่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะชามละ10 บาทอู้ และแถมยังมียำอีกนะคะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบยำมากๆนี่เขาเป็นปูเป็นกุ้งเป็นหอยเป็นตัวๆเลยนะคะหรือจะเป็นเนื้อย่างนะคะนี่ก็มีนี่เห็นไหม และก็ไส้กรอกอีกนะคะ ที่นี่นะคะก็มีของให้เลือกหลากหลาย นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ของที่นี่ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองกันนะคะ น้องเจ้าขาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ น้องเจ้าขาไปก่อนนะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ก่อนที่จะไปเนี่ยเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อทำการแจ้งเตือนของน้องเจ้าขาด้วยนะคะ น้องเจ้าขาไปก่อนนะ ขอบคุณค่ะ
ณตอนนี้ของขึ้นทุกอย่างของแพงทุกอย่างนะคะ เรายืนยันนะคะ ว่าจะไม่เพิ่มราคาไม่ลดปริมาณสินค้านะคะ เพื่อจะช่วยลูกค้า เพราะในวันที่ของถูกลูกค้ายังมาอุดหนุนเราในวันที่ของแพงเราจะยืนราคาแบบนี้ไว้ตลอดเลยค่ะ